อุ้ย ติดพี่น้อง ติดครับ โอ้ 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 สิตก สวัสดีครับพี่น้อง อยู่ช่องบ่าวฟรีสไตล์เก่าครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังพี่น้อง นี่ เบ็ดครับ อันเดียว สิพาไปเบิ่งเอี่ยนพี่น้อง เมื่อวานย่างมาเห็นเอี่ยนพี่น้อง มันโผล่มาหายใจจากน้ำนี่พี่น้อง มันบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับนี่ <coughs> ขออภัยครับพี่น้อง นี่ ในป่าไผ่แห่งนี้ครับ มันจะมีร่องน้ำอยู่พี่น้อง มันจะมีร่องน้ำอยู่สิ นี่ครับ ร่องน้ำทางหน้านี่พี่น้อง นี่ครับ ทางย่างไปนาครับพี่น้อง ย่างเลาะไปนี่ น้ำมันหลาย ย่างเลาะไปพี่น้องนี่ มันเป็นร่องน้ำสิพี่น้อง ร่องน้ำเขาเก็บน้ำไว้ให้กอไผ่เพิ่นของไอ้ลุง เพิ่นเฮ็ดไอ้ขายไอ้หน่อไม้พี่น้อง เป็นไผ่พันธุ์อิหยังบ่รู้พี่น้อง หน่อไม้หลายอยู่ นี่ นี่ละพี่น้อง <coughs> เมื่อวานเห็นโพ เห็นโพหม่องนี่ เลยสิมาลองใส่เบิ่งพี่น้อง อาจสิมีโตนะพี่น้อง นี่เบ็ดผมมัดใส่กระป๋องแป้งหน่อยนี่พี่น้องนี่ นี่ครับ เหยื่อไส้เดือนนี่ละพี่น้อง เอาใส่หม่องนี่ละพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาลุ้นกันพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่ไว้อีกจักสองสามอันพี่น้อง ใส่หม่องนั้นอีกอันหนึ่ง ทางนี้อันหนึ่ง สามอันพอพี่น้อง จะมาลุ้นกันครับ มีโตแท้ละพี่น้อง เดี๋ยว ขอขุดเหยื่อก่อนพี่น้อง บ่ทันได้เตรียมหยังเลย เห็นไว้วานก็สิลองมาใส่เบิ่ง จะมาลุ้นกันเนาะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ขุดเหยื่อนี่ล่ะ ง่ายๆ อุ้ย ได้อยู่ตัวหนึ่ง นี่ครับ นี่ อีกตัวหนึ่ง สองตัวแล้วพี่น้อง เอาไปใส่ครับ นี่ละพี่น้อง ง่ายๆ มัดใส่ขวดไว้นี่เลย หากินแบบง่ายๆ พี่น้องเอ้ย นี่เลย เหยื่อไส้เดือนหาง่ายๆ พี่น้องเอ้ย มันสิกินหรือเปล่าก็บ่รู้ ไปพี่น้อง หม่องนี้ละ ขอบๆ นี่ละ นี่ ไป รอลุ้นครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง ได้เวลามาลุ้นแล้วครับ เบ็ดเอียน นี่คือกอไผ่ของลุง มันปลูกไว้แล้วขุดร่องไว้ มันเป็นร่องน้ำน้อยๆ จังซี้พี่น้อง นี่ครับ เห็นแต่ขวดนั่น นี่อีกอันหนึ่งครับ กระป๋องแป้งน้อยๆ เดี๋ยวสิลองยกเบิ่งก่อนพี่น้อง มีบ่ โอ้ พี่น้อง นี่ มันติดปลาเสือพี่น้อง ปลาเข็งไง มีปลาอยู่นั่นตัวนี้ นี่ครับ นี่พี่น้อง โอ้ ติดปลาเข็งเสยว่ะ ใหญ่เติบอยู่ เอาพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ หลังนี้บ่ติดพี่น้อง ใส่ไว้คือเก่าพี่น้อง เหยื่อยังอยู่ มับ เขียด ติดปลาเสยพี่น้อง นึกว่าติดเอียน นี่ เอา เดี๋ยวใส่ไว้คือเก่าพี่น้อง มาครับพี่น้อง มาลุ้นกันอีกครับ นี่มันเป็นร่องน้อยๆ พี่น้อง ร่องมา ยาวมานี่พี่น้องนี่ ซ้ำนี่ นี่ มาสุดนี่ครับ เบิ่งพี่น้อง กระป๋องแป้งน้อยเสีย ใส่ไว้นี่ เห็นแต่ขวดน้ำ นี่ขวดน้ำ ขวดน้ำยังอยู่ครับ บ่มีโตเลยขวดน้ำ นี่กระป๋องแป้งจมอยู่พี่ เห็นแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับกระป๋องแป้ง โอ้ อุ้ย ติดพี่น้อง ติดครับ โอ้ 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 สิตก นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นมาเทิงครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง อ๋อ ได้การเลยพี่น้อง ได้ปลาตัวหนึ่ง ได้ปลาไหลตัวหนึ่ง เอาพี่น้อง บ่น่าเชื่อเลยครับ นี่ น้อยๆ สิยังมีครับพี่น้อง มันบ่มีน้ำมาเลยดิ มันเป็นร่องน้ำน้อยๆ นี่ ร่องน้ำน้อยๆ สิ ทางพุ้นก็มาบ่ได้ น้ำก็บ่มี น้ำขังอยู่ ส่ำนี้พี่น้อง เอา เอาละพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าครับ ได้เอี่ยนตัวหนึ่ง ปลาไหล นี่ นี่ครับ กระป๋องแป้งน้อยๆ จั่งใดก็ฝากติดตามคือเก่าเด้อพี่น้อง ช่องบ่าวฟรีสไตล์ครับ หาอยู่หากินพี่น้อง มาเห็นดอกพี่น้อง ย่างมาไปท่งนาเมื่อวาน เห็นมันโผล่หัวมา แต่น่าสิโตใหญ่กว่านี้พี่น้อง บ่น่าแม่นโตนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิใส่เบิ่งอีกครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง หาอยู่หากินครับ นี่ ตัวหนึ่งก็ผัดได้แล้วพี่น้อง นี่ ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้อง ได้กับข้าวแลงแล้ว ไป จั่งใดก็ฝากติดตามคือเก่าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังมาใส่ลองเบิ่งให้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่าเห็นย่างมาเห็นก็มีโตอีหลีพี่น้อง สุดยอดครับ จั่งใดก็ขอบคุณทุกๆ คนนะครับ ที่เข้ามารับชม แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ ไป ได้แล้วตัวหนึ่ง